Suzuki Swift GL Next ดีไซน์โดดเด่นชุดแต่งรอบคัน เพลิดเพลินไปกับจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว เต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะ พร้อมระบบความปลอดภัยครบครัน พบกันได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ เสริมทัพนักเตะใหม่คลาส 23 Heroes รวมตัวเหล่า 17 นักเตะสร้างโมเมนต์น่าจดจำ นำทัพมาโดยเดียโก้ฟอร์ลัน จะเก่งกาจขนาดไหนพร้อมให้ลุยกันได้แล้วใน FIFA Online 4 คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับผมมาติดตามข่าวสารของแมนยูกันนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายน อยู่กับกันโตน่าในการเกาะติดอัปเดตสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ เกมคืนนี้ฮะเกมสำคัญเป็นเกม 6 แต้มที่จะมีผลต่อเรื่องของตารางคะแนน เพราะว่าเจอกับคู่ปรับในการชิง top four เหมือนกันโดยตรงนะครับ ก็จะเป็นการที่แมนยูจะบุกไปลอนดอนเจอกับสเปอร์นั่นเอง ถ้าเกิดเราสามารถบุกชนะได้จะฉีกแต้มหนีห่างเป็น 9 แต้มนะครับ แถมเล่นน้อยกว่าถึง 2 นัดด้วยกัน แทบจะเป็นการตัดโอกาสในการคว้าโควต้า UCL ของสเปอร์ไปโดยปริยาย หนึ่งในคนที่จะโดนจับตามองหนักหน่อยในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นฝั่งของแฮร์รี่เคนนะฮะที่ไม่ใช่แค่ว่าจะเป็นตัวยิงตัวแบกของฝั่งสเปอร์เท่านั้น แต่ว่าเป็นเป้าหมายหลักของเราในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย โดยแน่นอนครับ เมื่อคืนพอเทนฮากขึ้นมา press con นักข่าวก็ยิงคำถามใส่เทนฮากยกใหญ่เลยนะครับ เกี่ยวกับกรณีของแฮร์รี่เคน เทนฮากก็ไม่ได้กักนะ คราวนี้ก็ชื่นชมเต็มที่นะครับ บอกว่าอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของจำนวนประตูที่เคนยิงได้เยอะมากๆ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยที่สำคัญที่เขาโดดเด่นก็คือเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาส การเปิดป้อนให้กับเพื่อนก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน พวกลูกจ่ายก่อนจะเป็นประตูเนี่ยเคนก็ทำให้ทีมได้ค่อนข้างเยอะ เขาเป็นนักเตะที่เก่งและก็มีบุคลิกที่ยอดเยี่ยมนะครับนี่ great player with great personality ตอนนี้สเปอร์ก็ดูจะเจอทางตันในการต่อสัญญาแฮร์รี่เคนเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่านักเตะยังไม่มีท่าทีจะขยับสัญญาใหม่ โดยเมลิซาเรดดี้ครับนักข่าวจาก Sky Sport ก็บอกว่าสเปอร์เนี่ยเริ่มจะแอบกังวลเช่นเดียวกันว่าเคนจะไม่ต่อสัญญาแล้วจริงๆนะครับ เหมือนจะมาถึงทางตันและต้องแยกย้าย หลังจากทีมก็ผลงานดำดิ่งมาหลังจากจบบอลโลกนะครับ ปัญหาก็เยอะทั้งเรื่องของกุนซือเรื่องของผอ.กีฬาที่ปราติชีก็อำลาทีมไปแล้ว ไหนจะโปรเจกต์เรื่องของสโมสรที่ยังไม่มีความชัดเจนไม่มีความแน่นอนอีก ก็เลยอาจทำให้เคนต้องเลือกแยกทางไปนะครับ ตอนแรกมีข่าวว่าสเปอร์เนี่ยจะโน้มน้าวนักเตะด้วยการมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้ แทนที่ของอูโกโยริสที่จะย้ายออกนะครับ แต่ดูก็น่าจะไม่เพียงพอกับการโน้มน้าวใจของเคนให้อยู่ต่อนะครับ อันนี้เป็นการรายงานอัปเดตล่าสุดจาก Sky Sport ก็อาจจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักในการคว้าตัวเคนของแมนยูได้นะครับ แต่ไงถ้าเกิดสัญญายังไม่หมดเนี่ยสเปอร์เขาจะไม่ปล่อยแน่ๆนะครับ เขาจะพยายามโก่งราคาให้ได้มากที่สุด นอกจากว่าแฮร์รี่เคนจะเลือกที่จะผลักดันดีลเองก็คือขอขึ้นบัญชีย้าย อันนั้นแหละอาจจะมีการ ตกของราคาได้ ส่วนเกมคืนนี้ครับเคนก็จะเจอกับฝั่งเราเทนฮากอัปเดตเอาไว้นะว่ายังมีนักเตะไม่พร้อมลงสนามอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับลิซานโดมาร์ติเนส ราเฟลวาราน สกอตแม็กโทมิเน่นะครับทอมฮีตัน ดอนนี่ฟานเดอร์เบกพวกนี้คือคนที่ยังหายไป แต่ว่าข่าวดีก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์จะกลับมาจากโทษแบนนะครับนัด FA ครับลงไม่ได้ แต่ว่านัดนี้กลับมาได้แล้ว แต่ว่าเทนฮาก น่าจะยังคงเลือกยึดคู่ลินเดเลิฟกับลุคชอไปก่อนนะ ผมว่าน่าจะเป็นคู่นี้เพราะว่า ค่อนข้างจะเสถียรแล้วก็มีความนิ่งในการยืนคู่กันนะครับ ในกรณีของอเลฮันโดร กานาโชก็มีข่าวดีคือกลับมาซ้อมบนผืนหญ้าได้แล้วนะครับ อันนี้เทนฮากก็ยืนยันเอง เมื่อสัปดาห์ก่อนเราเห็นภาพไปแล้วว่านักเตะก็ใส่สตั๊ดโชว์แฟนบอลนะครับเอ้ยผมกลับมาแล้ว เทนฮากก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง แต่ว่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมค่ำคืนนี้นะครับ น่าเสียดายอาจจะเร็วเกินไปหน่อย คราวนี้ก็ต้องมานั่งคิดกันว่า เอ้ยน้องมันจะกลับมาในเกมไหนวะหลังๆเนี่ยเวลาแมนยูเจอเกมตื้อๆตันๆคลำหาประตูไม่เจอเราก็มักจะคิดถึงกานาโชมากๆนะครับ ทั้งนี้ครับทางแซมพิวเจอร์นักข่าวอิสระที่เคยทำงานให้กับทั้ง The Times ทั้ง Forbes นะครับก็ออกมาให้ความเห็นว่ากานาโชน่าจะกลับมามีชื่อเป็นสำรองได้ในเกมที่แมนยูจะเจอกับวิลล่าในเกมวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับก็น่าจะเป็นเกมนั้นอีกอึดใจเดียวน้องจะกลับมาแล้วนะ ส่วนคนที่ผมลุ้นให้กลับมาเร็วที่สุดคือคนนี้มากกว่าบรูโน่นะฮะ คือสำคัญกับทีมมากๆอยู่แล้วเจ็บจนไม่ได้ยิงจุดโทษไปในเกมล่าสุดภาพที่เราเห็นก็คือแกต้องใส่อุปกรณ์ที่ข้อเท้าและก็ต้องใช้ไม้ค้ำด้วยนะครับเทนฮากก็บอกว่าในส่วนของบรูโน่เนี่ยก็ยังมีเครื่องหมายคำถามว่าจะกลับมาได้ทันในเกมเจอสเปอร์คืนนี้เลยหรือเปล่าต้องดูแบบนาทีต่อนาทีจริงๆนะครับเพราะว่าอาการก็ค่อนข้างบาดเจ็บมาจากเกมเจอไบรตัน อย่างไรก็ตามครับมีข่าวดีออกมาจากจิมมี่แจ็กสัน นักข่าวของ The Guardian บอกว่าที่บรูโน่ต้องใส่อุปกรณ์น่ะมันเป็นเพราะเรื่องของการเฝ้าระวังเท่านั้นเป็น precaution นะครับไม่ใช่อาการที่เจ็บหนักอะไรมากมายแถมวันนี้มีข่าวลือด้วยว่าบรูโน่ถอดอุปกรณ์ที่ช่วยแล้วเดินปกติได้แล้วนะครับฉะนั้นก็แอบจะมีลุ้นเหมือนกันในการกลับมาตั้งแต่เกมนี้เลยบางทีเทนฮากชอบสับขาหลอกตั้งแต่คนนู้นอาจจะไม่พร้อมคนนี้ไม่ไหวสุดท้ายกลับมากันได้ก็อาจจะเป็นกรณีนั้นแหละบรูโน่อาจจะมีชื่อเป็นตัวจริงในเกมคืนนี้เจอสเปอร์ได้เลยแบบเซอร์ไพรส์นะครับ นัดที่แล้วเจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดยิงประตูที่2ด้วยสวยมากนะขอให้เป็นอย่างนั้นนะภาวนาให้กลับมาได้ รายชื่อที่คาดครับจาก WhoScored สองฝั่งเป็นยังไงบ้างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับก็จะมาระบบเดิมนะ 3-4-2-1 นัดที่ผ่านมาเล่นหลัง 4 แล้วแย่นะครับไปเจอนิวคาสเซิลโดนถล่มมาก็อาจจะกลับมาเล่นแผนหลัง 3 ในยุคของแรนเมสันนะครับฟอสเตอร์เฝ้าเสานะครับกองหลังจะมีลองเล่ไดเยอร์โรเมโรแดนกลางมีฮอยแบกกับสคิปนะครับขวาเป็นปอโร ซ้ายเป็นเบนเดวิสนะครับด้านบนมีริชาริซอนครับดานจูมาแล้วก็แฮร์รี่เคนนี่ผมไม่มั่นใจว่าซอนเฮอร์มินหายไปไหน นะครับส่วนฝั่งของแมนยูครับ 4-2-3-1 เดคาเฝ้าเสากองหลังก็จะเป็นคู่ชอกับเลิฟขวาวานบิซาก้านะครับฟอร์มดีมากซ้ายเป็นดาโลแดนกลางเป็นคาซิมิโร่กับเอริกเซนนะครับเอริกเซนคงไม่ดันขึ้นไปด้านบนแทนบรูโน่นะถ้าเกิดบรูโน่ไม่ไหวจริงๆคนที่จะแทนจะเป็นซาบิเซอร์ครับขวาเป็นอันโตนี่ซ้ายเป็นแรชฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้าเขาคาดว่าจะเป็นเวคฮอสก่อนมาร์ซิยาวนะฮะ ก็จะเป็นแผนประมาณนี้ ส่วนตัวเจ็บฝั่งสเปอร์ก็จะมีบิซูมานะครับหายไปสักพักหนึ่งแล้วเบนทันคูเอเมซงโรยาวนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่รู้ซนเฮอร์มินหายไปไหน ส่วนฝั่งแมนยูแม็กโทมิเน่ กานาโชฟันเดอร์เบกวารานมาติเนสไม่พร้อมนะครับ ฮูสก็ให้มาเป็นแมนยูบุกชนะเลยนะ3-1ด้วยเรื่องของฟอร์มนะครับก็คิดว่า แรนเมซันน่าจะไม่ถึงกับทำให้สเปอร์เปลี่ยนรูปแบบได้ขนาดนั้น ก็ลองทายสกอร์กันเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ข่าวใหญ่เกี่ยวกับการเทคโอเวอร์หน่อยส่งท้ายกันนะครับเพราะว่าทางไมค์คีแกน นักข่าวที่เขาเกาะติดเรื่องนี้มีการรายงานออกมาเขาบอกว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดของเขาได้ข้อมูลมานะครับข้อเสนอล่าสุดที่เซอร์จิมแรดคลิฟจะยื่นให้กับทางสโมสรพิจารณาก่อน deadline สิ้นเดือนนี้นะครับจะเป็นข้อเสนอซื้อหุ้นมากกว่า 50% นะครับซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรรายใหม่ที่ถือจำนวนหุ้นมากที่สุดนะครับแต่มันแปลว่าทางโจเอลเกรเซอร์กับอัฟรามเกรเซอร์จะได้มีหุ้นอยู่กับสโมสรต่อไปเช่นเดียวกันที่ราวๆ 20% นะครับพี่น้องคนอื่นอีกประมาณ 3-4 คนเนี่ยก็จะยอมขายหุ้นออกไปจะเหลือแค่2คนนี้เท่านั้นก็คือโจเอลกับอัฟรามนะครับ ถ้าเกิดผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนั้นเซอร์จิมจะรับบทบาทในการเป็นเจ้าของสโมสรและก็เป็นส่วนที่ต้องดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการบูรณะสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดสนามแคริงตันและก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆของสโมสรครับบวกกับ2พี่น้องจะได้มีหุ้นกับสโมสรต่อไปซึ่งดูแล้วเนี่ยเป็นข้อเสนอที่ทางเกรเซอร์ดูจะสนใจมากๆเพราะเขายังมีส่วนร่วมกับสโมสรต่อยังหาเงินกับสโมสรได้ต่อและไม่ต้องไปลงทุนในส่วนที่เป็นเมกะโปรเจกต์ด้วย ทั้งนี้นะครับ ท่านชีคยาซิมบินฮามัดอัลธานีครับจะมาต่างจากฝั่งของเซอร์จิมที่ว่าเขายังคงยืนกรานคำเดิมว่าความต้องการยัง เป็นเหมือนเดิมนะต้องการจะ take over แบบ full scale คือจะเข้ามาซื้อแบบถอนรากถอนโคนนะครับเอาทั้งหมด 100% และจะยื่นข้อเสนอเข้ามาภายในวันศุกร์นี้เหมือนกันบวกกับที่ล่าสุดเนี่ยทางอเล็กซานเดอร์เซฟรินนะครับประธานของยูเอฟ่าออกมาพูดเองว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนกฎการครอบครองทีมในรายการยุโรปหนึ่งเจ้าของสามารถมีทีมภายใต้การดูแลได้มากกว่า1ทีมนะครับอันนี้เป็นแผนงานที่ฝั่งเซเฟรินและก็ยูฟ่ากำลังเปลี่ยนแปลงพัฒนากันในอนาคตยิ่งทำให้การเข้ามาของกาตาร์จะดูราบรื่นมากยิ่งขึ้นเพราะมันแทบจะเป็นข้อพิพาทเดียวที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ว่าจริงๆเนี่ยฝั่งท่านชีคก็ยืนยันอยู่แล้วนะครับว่าการเข้ามาเทคโอเวอร์จะเข้ามาโดยใช้เงินทุนของ 92 Foundation ที่จะไม่เกี่ยวกับทาง QIA นะครับอย่างไรก็ตามมันมีข่าวว่าจะมีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งรวมตัวประท้วงกัน ก่อนเกมแมนยูเจอกับวิลล่าวันอาทิตย์นี้นะครับมีหัวข้อสำคัญคือการเรียกร้องให้เกลเซอร์เนี่ยขายหุ้นทั้งหมดหรือว่า full sale only นะครับคือไม่ต้องอยู่ต่อแล้วไปก็ไปให้หมดเลยนะครับและจะแบนการเข้าสนามเป็นเวลา 18 นาทีนะครับก็สื่อถึงจำนวนปีที่เกลเซอร์เนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรแป๊บๆก็ 18 ปีแล้วนะครับแต่ว่าจะไม่ใช่การประท้วงที่ทำให้เกิดการ ล้มเลิกการเตะนะจะแค่แบนการเข้าสนามพักหนึ่งเฉยๆและก็อาจจะมีการรวมตัวกันที่หน้าสนาม Tottenham Hotspur Stadium นะฮะโอเคนี่คือทั้งหมดของอัปเดตที่เรามาฝากกันนะการเทคโอเวอร์ดุเดือดนะครับช่วงปลายและวันที่ 27-28 เนี้ยก็น่าจะมีอัปเดตใหญ่ๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็รอติดตามกันได้นะครับนี่คือทั้งหมดที่เอามาฝากกันนะครับยังไงก่อนจากกันไปฝากเหมือนเดิมกับนี่เลยโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับแมนยูเข้าชิงกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ในรายการ FA Cup นะครับฟอร์มก็โหดเหลือเกินเมื่อคืนก็ชนะอาร์เซนอลมาด้วย ก็เป็นแพ็กเกจจากเรียลแฟนนะครับมี 3 คู่แหละแมนยูเจอเชลซีแมนยูเจอฟูลแลมแล้วก็ปิดท้ายบิ๊กแมตช์แมนยูเจอซิตี้ที่ FA Cup Final นะครับแล้วก็รวมไปถึงการพาเที่ยวสถานที่สำคัญในกรุงลอนดอนและก็ในอังกฤษนะครับมี 3 ราคาสามารถเลือกสรรได้ตามความต้องการของคุณนะครับยังไงติดต่อไป Line @realfan789 หรือว่าโทร 085-999-6592 ครับกันตรงหน้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในรายการสยามสปอร์ตฮาล์ฟไทม์แล้วก็เจาะประเด็นช่วงนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณ Suzuki Swift GL Next และ FIFA Online 4